มาก สสก็พูดมากนะคะ โอเค ก็สำหรับเรื่องการเขียนตอบข้อสอบกฎหมายเนาะวิชากฎหมายกับวิชาอื่นๆ เราจะเขียนตอบไม่เหมือนกัน ลักษณะการเรียนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ทราบว่ามีใครเคยเรียนมาก่อนหรือเปล่า
ก็
มีไหมคะ ไม่ อันนี้จบจบ
ภาษา
ภาษามาเนาะ
ยังไม่จบ
ยังเนาะ ก็คือวิชากฎหมายกับของวิชาในคณะอื่นๆเนี่ยจะไม่เหมือนกันของคณะอื่น อาจจะเป็นข้อสอบแนวบรรยาย ถึงแม้ว่าจะเป็นข้อสอบแบบปรนัยอัตนัยอะไรเงี้ยนะคะ คือถึงเป็นข้อสอบภาคของเรื่องของเอ่อปริญญาตรีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการเขียน แต่ว่าอันของคณะอื่นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเขียนเกี่ยวกับการวิเคราะห์นะคะ พิจารณาเขียนบรรยายอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าของคณะนิติศาสตร์เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเขียนแบบวินิจฉัย ซึ่งถามว่ายากไหมก็ค่อนข้างยากนะคะ ถามคณะเราก็ยาก คณะอื่น ถามคณะอื่นก็บอกว่ายากนะคะ ซึ่งถามว่ายากเกินไปที่เราจะทำได้ไหมก็คือมันก็ไม่ยากเกินไปเนาะ เราก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่งวิชา วิชาของคณะนิติศาสตร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือวิชาบรรยายกับวิชาที่ใช้การวินิจฉัยปรับตัวบทนะคะ วิชาที่บรรยายจะมีอยู่ไม่กี่วิชา ส่วนใหญ่จะเป็นวิชาในทางสายของกฎหมายมหาชนเนาะ จะมีมหาชนนะคะ วิชากฎหมายมหาชน ปกครอง อันนี้ก็ยังเป็นวินิจฉัยนะคะ ปกครองถ้าปกครองของนิติศาสตร์กับปกครองรัฐศาสตร์ไม่เหมือนกันนะคะ ชื่อวิชาเหมือนกันแต่ลักษณะการเรียนไม่เหมือนกัน ในส่วนของวิชาปกครองของรัฐศาสตร์เนี่ยจะเป็นเรื่องของเอ่อการบรรยายล้วนๆ บรรยายหมดเลยนะคะ ส่วนของปกครองของนิติศาสตร์จะเป็นเรื่องของวินิจฉัย ซึ่งต้องปรับใช้กับตัวบท ซึ่งเป็นพระราชบัญญัติมีประมาณ สามถึงสี่ พระราชบัญญัติที่เราต้องจำนะคะ แล้วก็เทอมนี้ได้ลงของมหาชนบ้างไหมคะ
มี
มีมหาชนรัฐธรรมนูญลงหรือยังคะ
ยัง
ยังลงมหาชนเนาะ ก็จะเป็นเรื่องของข้อสอบบรรยายนะคะ ซึ่งสามารถเอาวิธีการเขียนที่สอนในวันนี้ไปใช้ได้ด้วย แต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็คือถ้าเป็นข้อสอบบรรยายจะมีวิธีการเขียนอีกอีกวิธีหนึ่งซึ่งสามารถเราสามารถเขียนประมวลเนื้อหาได้ดีกว่านะคะ ซึ่งวิธีซึ่งการเขียนตอบข้อสอบในวันนี้ที่แอมจะมาที่แอมจะมาสอนก็คือเป็นเขียนตอบข้อสอบแบบวินิจฉัยที่เราเรียกว่าเขียนตอบข้อสอบแบบสามส่วนนะคะ จะการเขียนตอบข้อสอบในแนวนี้เนี่ยจะเป็นเอาไว้สำหรับวินิจฉัยข้อสอบแบบตุ๊กตาหรือที่เรียกว่าข้อสอบแบบอุทาหรณ์นะคะ ก็คือว่าเราจะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ ส่วนที่ส่วนแรกก็คือส่วนของหลักกฎหมาย หลักกฎหมายเนาะ ส่วนที่สองจะเป็นวินิจฉัย ส่วนที่สามจะเป็นสรุปนะคะ วิธีการ แบ่งเกณฑ์คะแนนเนี่ยข้อสอบของเราอาจารย์บอกหรือยังคะว่าข้อสอบวิชาสามหน่วยกิต เก็บทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนน อันนี้เต็มหนึ่งร้อยคะแนนนะคะข้อสอบมีสี่ข้อ ข้อละยี่สิบห้าคะแนน รวมแล้วเป็นร้อยคะแนนนะคะ เนาะ หนึ่งข้อเออสี่ข้อเนี่ยจะใช้เวลาทำทั้งหมดสามชั่วโมงซึ่งไม่ต้องรีบนะคะทำข้อละถ้าจะ รักษาเวลาให้ดีที่สุดก็คือทำข้อละครึ่งชั่วโมง ให้เลือกทำข้อที่ ง่ายๆก่อนที่เราทำได้เนาะข้อที่เราคิดว่าเราแม่นนะคะให้รีบทำก่อนก็คือเราไม่ต้องวิธีการเขียนเนี่ยมันมีวิธีการตอบข้อสอบเนี่ยข้อสอบมีทั้งหมดสี่ข้อ จะให้สมุดมาหนึ่งเล่มมีทั้งหมดแปดหน้า นะคะสมุดขนาด เอ สี่ เนาะมีเส้นบรรทัดให้เรียบร้อยนะคะก็คือว่า เวลาเราเขียนตอบเนี่ยข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ถามว่าจำเป็นที่ต้องเรียงข้อไหมคือไม่จำเป็นนะคะคุณจะเขียนข้อสี่ก่อนก็ได้สามก่อนก็ได้สอง หนึ่งคุณจะเขียนสี่ หนึ่ง สาม สองก็แล้วแต่ นะคะอันนี้คือไม่ได้บังคับว่าต้องเขียนเรียงข้อคือถ้าเรามั่นใจว่าเราทำข้อไหนก่อน เราทำข้อไหนได้ก็ทำข้อนั้นก่อนเนาะแต่ว่าเขียนข้อไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะงงเนาะเดี๋ยวอารมณ์เสียแล้วจะจะได้น้อยนะคะอันนี้ การตรวจข้อสอบก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของอาจารย์ด้วยนะคะก็คือ หลังจากที่เราได้การแนะนำเนาะหลังจากที่เราได้ข้อสอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้อ่านข้อสอบก่อน อ่านข้อสอบตรวจดูว่าครบไหมนะคะมีทั้งหมดสี่ข้อในวิชาสามหน่วยกิตถ้าวิชาที่เป็นสองหน่วยกิตจะมีข้อสอบทั้งหมดสามข้อใช้เวลาทำสองชั่วโมง นะคะแต่ในวิชานี้เป็นวิชา ตัวแทนนายหน้าเนาะใช่ไหมคะตัวแทนนายหน้าจะเป็นวิชาสามหน่วยกิตซึ่ง ใช้ข้อสอบทั้งหมดสี่ข้อเวลาทำสามชั่วโมงนะคะ ก็คือว่าหลังจากที่ได้มาเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราตรวจดูข้อสอบเรียบร้อยแล้วว่าครบสี่ข้อนะคะให้อ่านโจทย์ก่อน อ่านโจทย์ว่าให้เขาเขาให้ทำยังไงนะคะแล้วก็อ่านข้อเท็จจริงแต่ละข้อข้อไหนที่ทำได้ให้มาร์กไว้แล้ว ตัวบทที่เราจำมาท่องมานะคะก็พยายามเขียนไว้นะคะเอาที่สำคัญเนาะเดี๋ยวนี้จะพูดถึงอีกทีนะคะเดี๋ยวตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการเขียนตอบข้อสอบเนาะข้อสอบทั้งหมด ถ้า ถ้าเป็นหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ เราจะใช้สามส่วนก็คือส่วนแรก เป็นหลักกฎหมายเนาะ หลักกฎหมายตรงนี้นะคะหลักกฎหมายจะช่วยเรื่องคะแนนของเราได้ค่อนข้างมากเนาะคือเหมือนคะแนนที่กินเปล่าเลยอะคือไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรเลยแค่เราท่อง ท่องแล้วก็จำเข้าใจตัวบทนะคะแล้วเอามาเขียนเนาะ ส่วนใหญ่ในส่วนนี้คะแนนค่อนข้างมากนะคะอาจจะมีประมาณ แปดหรือสิบคะแนน ส่วน ยี่สิบห้านะคะ แปดหรือสิบคะแนน เนาะค่อนข้างมากถามว่าถ้าได้ หลักกฎหมายสิบคะแนนทั้งหมดสี่ข้อสี่สิบคะแนน คุณได้ไปแล้วสี่ สี่สิบคะแนนส่วนหนึ่งร้อย อาจารย์อาจจะให้ค่าลงทุนคุณอีกสิบคะแนนเป็นห้าสิบนะคะอาจจะผ่านได้กี่ดอก นะคะ โอเคส่วนของหลักกฎหมายเนี่ยก็เป็นเรื่องของตัวบทมาตรานะคะ ในส่วนแรกเนี่ยถ้าที่จะแนะนำก็คือว่าเรื่องของมาตราเนี่ยเวลาเวลาเราท่องนะคะถ้าคุณเห็นประมวลกฎหมายเนาะ ประมวลกฎหมายแพ่งทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ามาตราคุณไม่สามารถจำได้หมดทุกตัวบทนะคะ รวมถึงทุกๆคนนะคะไปก็จำไม่ได้อาจารย์แต่ละท่านก็ น่าจะไม่ได้ทั้งหมดเนาะแต่ว่าถ้าถ้าพูดถึงก็ พยายามท่องให้ได้เป็นส่วนใหญ่นะคะวิธีการท่องที่แนะนำก็คือ พยายามจำในส่วนที่เป็นสาระสำคัญของตัวบทนะคะว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรมาตรานี้เขาพูดถึงเรื่องอะไร ส่วนเรื่องที่มันเป็นน้ำที่เขา นั้นไซส์คือ ก็ อะไรนะไม่ไม่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปจำนะคะเช่นก็ดีอะไรนะคะไซส์ นะคะ ก็คือ บางบางทีเนี่ยการที่เขาทำเขาบัญญัติกฎหมายมาเนาะก็คือถ้าเราเห็นนะคะมันค่อนข้างนานมาแล้วตั้งแต่สมัย คุณปู่คุณย่าตั้งแต่สมัยเรายังไม่เกิดนะคะสมัยสมัยนั้นเนาะคำพูดค่อนข้างจะเก่าและก็โบราณนะคะอัดวิดีโอไว้ด้วยนะคะพูดอะไรมากก็ไม่ได้นะคะโอเคก็วิธีการจำให้จำหลักๆเท่านั้นนะคะเช่น ตามมาตรา เอ่อ สี่สองศูนย์เนาะถ้าใครเรียนละเมิดนะคะสี่สองศูนย์เขาบอกว่าผู้ใดจงใจประมาทเลินเล่อกระทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตร่างกายทรัพย์สิน สิทธิ อะไรนะคะ อนามัยเสรีภาพหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีเนี่ยนะคะ ท่านว่าผู้นั้นจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนใช้ค่าเสียหายอะไรก็ว่ากันไปนะคะคือแต่ละอันเนี่ยแต่ละตัวบทเนี่ยเราจำแค่หลักๆมันอย่างเช่นสี่สองศูนย์เนี่ยเขาจะบอกว่า ให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีร่างกายก็ดี ทรัพย์สินก็ดีอนามัยก็ดีอย่างเงี้ยนะคะบางทีไอ้ก็ดีก็ดีเนี่ยมันไม่จำเป็นนะคะถึงคุณเขียนมาก็ไม่ได้คะแนนเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็น เมนหลักใจความหลักใจความสำคัญของมันนะคะให้พยายามจำหลักมันแล้วก็เอามาปรับใช้เนาะประมาณ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมด เชิญค่ะ ตกใจอาจารย์อาจารย์กรี๊ดเองนะคะเปลี่ยนไป เนาะประมาณเก้าสิบแปด เก้าสิบห้าของทั้งหมดนะคะที่ท่องจำไปคุณไม่เข้าห้องไปปุ๊บคุณลืมหมดเลยอะค่ะ คุณไม่สามารถจำได้เหมือนที่คุณท่องออกมาอยู่หน้าห้อง คือเข้าไปปุ๊บลืมหมดนะคะเห็นข้อสอบคุณถึงอาจจะนึกได้บ้างแล้วก็จะมีการ อารมณ์ศิลปินคือใส่แต่งเสริมเติมต่อนะคะตัวบทบัญญัติตัวบทขึ้นมาใหม่ซึ่งอาจารย์จะบ่นทุกเทอมนะคะว่ามันมีตัวบทที่บัญญัติใหม่ทุกครั้งที่มีการสอบเนาะซึ่งก็ ถ้า ทางที่ดีก็อย่าไปเติมต่อมันนะคะ ในส่วนของ หลักกฎหมายเนาะ เราบัญญัติไว้เป็น เราถ้าเรา จำจำได้ทุกทุกตัวเนี่ยก็ดีนะคะแต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยจะจำไม่ได้ทุกตัวและ ไม่ ไม่แนะนำให้จำทุกตัวเนาะเวลาเขียนนะคะมันจะมี pattern ของมันเนาะในส่วนของหลักกฎหมาย ซึ่ง ถ้าใครเคยเคยอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาไหมคะ เคยเคยเนาะ ก็คือถ้อยคำนั้น คำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ย ในในส่วนของเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราเริ่มเรียนเนี่ยยังไม่ได้นำให้ให้ทุกท่านค้นอ่านนะคะเพราะว่าเรายังไม่แม่นหลักกฎหมายเนาะจะทำให้เรางงนะคะเพราะว่าในคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยมันอาจจะมีการ เอ่อเขาเรียกว่าซับซ้อนแล้วก็มีการยืมตัวบทมาตราของมาตราอื่นเรื่องอื่นมาด้วยเนาะให้ท่านเรียนให้ท่านเรียนลูกเรียนไปก่อนสักระยะหนึ่งแล้วค่อยลองกลับมาอ่านนะคะเมื่อท่านเข้าใจหลักกฎหมายท่านก็จะเข้าใจฎีกาเนาะแต่ว่าที่แนะนำก็คือให้ท่าน สังเกตวิธีการเขียน วิธีการเขียน ฎีกานะคะว่าเขาใช้คำพูดยังไง เขาใช้วิธีการเขียนยังไงนะคะใช้คำพูดในทางกฎหมายใช้ยังไงทางการเขียนใช้ยังไงก็คือการตอบข้อสอบเนี่ยเราจะไม่ใช้การ เขาเรียกว่าภาษาพูดนะคะเราจะไม่ใช้เนาะ นะคะก็คือในส่วนแรกหลักกฎหมายเนาะเริ่มแรกเลยนะคะมันจะมี pattern ที่ มีสอง pattern ก็คือ pattern แรก ส่วนตัวจะใช้ pattern นี้นะคะและส่วนใหญ่จะอาจจะใช้ pattern นี้ก็คือเราจะขึ้นต้นว่า กรณีตามปัญหาเนาะกรณีตามปัญหามีประเด็นที่ต้องวินิจฉัยว่านะคะอันนี้จดไว้ได้ใช้ได้นะคะ จด pattern นี้ไปใช้ได้เนาะกรณีตามปัญหามีประเด็นที่ต้องวินิจฉัยว่า อันเนี้ยนะคะก็คือตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเข้าใจข้อเท็จจริงที่โจทย์ให้มาก่อนว่าข้อเท็จจริงที่โจทย์ให้มาเนี่ยโจทย์ต้องการอะไรนะคะเขาถามถึงเรื่องอะไร นะคะเราถึงจะวินิจฉัยได้เนาะอันนี้เราจะทำให้อาจารย์ทราบว่า เชิญค่ะ เราจะทำให้อาจารย์ทราบว่า เรามีความรู้ในเรื่องนั้นจริงๆนะคะ เนาะ ว่าเรามีความรู้ในเรื่องนั้นเราเข้าใจเรื่องนั้นจริง ว่ามันมีอะไรบ้างถ้าเขาถามถึงสิทธิ์เราก็บอกว่า กรณีตามปัญหามีประเด็นที่ต้องวินิจฉัยว่า สิทธิ์ หมายถึงอะไรมีกี่ประเภทอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะอย่าไปยกคำถามเขาถามมานะคะ อย่างเช่นว่า กรณีที่นายดำใช้ปืนยิงนายแดงมีความผิด ฐานใดมีความผิดหรือไม่ เราอย่าไปยกตรงนั้นมาตอบมาเอ่อมาเขียนนะคะว่ากรณีตามปัญหามีประเด็นที่ต้องวินิจฉัยว่านายดำใช้ปืนยิงนายแดงมีความผิดฐานใดอันนี้เป็นการเขียนที่ไม่ถูกต้องนะคะอันนี้ได้ ท่านอาจารย์สนธยานะคะแนะนำมานะคะก็ว่าก็คือว่าอย่าไปเขียนโจทย์ถามอะไรมาอย่าไปเขียนอันนั้นอย่าลอกโจทย์มาก็คือว่าถ้าเขาถามถึงเรื่องว่าการกระทำสมมติว่านายดำใช้ปืนยิงนายแดงนายดำต้องรับโทษฐานใดอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ แล้วถ้าเราสังเกตดูโจทย์จะถามว่า โทษที่เขาต้องลงที่เขาจะได้รับเนี่ยคืออะไรสิ่งที่เราต้องวินิจฉัยคืออะไรคะ คือโทษในทางอาญาถูกไหมคะว่ามีกี่ฐานอันนี้เราก็เขียนไปว่ากรณีตามปัญหามีประเด็นที่ต้องวินิจฉัยว่าโทษทางอาญามีกี่ประเภทอะไรบ้าง อันนี้ส่วนนี้เข้าใจไหมคะส่วนเริ่มต้น เข้าใจเนาะ กรณีตามปัญหามีประเด็นที่ต้องวินิจฉัยว่านี้นี้กี่ประเภทอะไรบ้างซึ่งนะคะ ซึ่งการจะวินิจฉัย ในประเด็นดังกล่าวนั้นต้องอาศัยหลักกฎหมายตาม อันนี้ก็แพทเทิร์นนะคะซึ่งการจะวินิจฉัยในประเด็นดังกล่าวนั้นต้องอาศัยหลักกฎหมายให้จำไว้เลยนะคะว่าหลักกฎหมาย หลักนะคะไม่บัญญัตินะคะ เราจะไม่บัญญัติเด็ดขาดหลายๆท่านอาจจะได้ยินอาจารย์หลายๆท่าน ติงมานะคะว่าเราจะไม่ใช้คำว่าบัญญัติถ้าคุณบัญญัติเขาไซคุณก็ต้องไซเหมือนเขานะคะเขาก็ดีคุณก็ต้องก็ดีจะและหรือ แต่ตามต่อนะคะคุณก็ต้องทำต้องเขียนเหมือนเขาทุกอย่างนะคะซึ่งไม่งั้นถ้าคุณใช้บัญญัติแล้วคุณเขียนแค่หลักเนี่ยคุณจะโดนหักคะแนนในส่วนนี้นะคะ เนาะ ต้องอาศัยหลักกฎหมายตามประมวลกฎหมายคุณเรียนวิชานี้คุณสอบวิชาเกี่ยวกับเรื่องอะไรประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ประมวลกฎหมายอาญาพระราชบัญญัติ คุ้มครองแรงงานนะคะอันนี้ส่วนของวิชาแรงงานเนาะหรือว่าตาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไท นะคะอันนี้ก็แล้วแต่วิชาที่คุณเรียนเนาะว่าคุณเรียนวิชาอะไรถ้าวิชาตัวแทนนายหน้าคุณก็ใส่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะวางหลักไว้ จำไว้นะคะวางหลักไว้ ดังต่อไปนี้ ดังต่อไปนี้ปุ๊บคุณก็เริ่มย่อหน้าก่อนใช่ไหมคะย่อหน้ากรณีตามปัญหา คุณก็ไล่ไปนะคะ เสร็จแล้ววางหลักไว้ดังนี้ ย่อหน้าใหม่นะคะ มาตรา อันนี้นะคะสำคัญเนาะ ตรงนี้ถ้าไม่แม่นเลขนะคะไม่ต้องใส่นะคะ อย่างมาตรา สี่สองศูนย์เขาพูดถึงเรื่องละเมิดนะคะ สี่สองศูนย์เรื่องละเมิดเนี่ย ถ้าคุณไม่แม่นเลข ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ คุณใส่มาคะแนนคุณ เท่าเดิม เหมือนคุณวางหลักไว้คุณวางหลักไว้ยังไงคุณวางหลักดีมากเขาให้คะแนนคุณสิบ ถ้าคุณใส่เลขมาคุณก็ยังได้แค่สิบนะคะคุณจะไม่ได้สิบเอ็ดหรือสิบสองตัวเลขไม่ได้ช่วยอะไรคุณนะคะ แต่ ถ้าคุณใส่มาแล้วมันผิด สี่สองศูนย์เขาพูดถึงเรื่องละเมิดแต่ ถ้าคุณใส่ เรื่องละเมิดแต่คุณใส่สี่สองสาม ปุ๊บผิดทันทีนะคะส่วนนี้คุณจะโดนหักคะแนน นอกจากไม่ได้แล้วยังโดนหักด้วยนะคะ ข้อนี้ควรระวังเนาะเรื่องตัวเลขไม่จำเป็นไม่ต้องใส่ไม่แม่นไม่ต้องใส่ ถามว่าถ้าไม่ใส่ล่ะเราจะเขียนยังไงในเมื่อเราขึ้นต้นว่ามาตรา ตัดออกไปเลยค่ะ เปลี่ยนสี่สองศูนย์เรื่องละเมิด เปลี่ยนถ้าเราไม่ใส่ล่ะเราจำเลขมาตราไม่ได้คุณใส่เลยค่ะข้อที่ หนึ่ง แทนมาตรา ในเมื่อคุณจำไม่ได้ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะฝากน้องๆข้างหลังด้วยนะคะ ถ้าเราจำไม่ได้อย่าใส่เลขเนาะสอนเอ่อก็คืออาจจะแนะนำทุกๆครั้งนะคะพยายามทุกๆครั้งว่าถ้าเราจำไม่ได้เนี่ยพยายามอย่าใส่เนาะถ้าใส่แล้วมันผิดแต่ถ้าไม่ใส่เราก็ใส่เริ่มได้นะคะข้อที่หนึ่ง วางหลักไว้ยังไงก็ใส่ไปนะคะเริ่มใหม่ก็ข้อที่สองพยายามย่อหน้านะคะย่อหน้าแต่ละมาตราขึ้นเรื่องใหม่ให้ย่อหน้าใหม่ทุกครั้งถามว่าถ้าอย่างมาตราที่มันมี ตัวบทยาวๆล่ะนะคะมีประมาณสี่วรรคห้าวรรคนะคะเหมือนกรณีของกฎหมายอาญานะคะมาตราห้าสิบเก้านะคะซึ่งมีหลายวรรคมากนะคะ ก็เราใโจทย์ถามเกี่ยวกับเรื่องไหน สมมุติว่ามาตรา ห้าสิบเก้า เนี่ยเราจะใช้วรรคสอง เราใช้วรรคสองเราก็ยกแต่วรรคสองนะคะไม่จำเป็นต้องยกหมดทั้งมาตรา ถ้าคุณยกหมดทั้งมาตราคุณลงไปคุณกลับไปคุณลงไปเปิด วิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งห้าศูนย์นะคะมีประมาณสามหน้าซึ่งคุณไม่สามารถยกได้หมด เนาะก็คือว่าถ้าแนะนำว่าถ้าจะใช้มาตราไหนให้เอา มาตรานั้นใช้วรรคไหนให้ยกวรรคนั้นนะคะมาตรา สมมุติว่ามีสองวรรคคุณจะใช้วรรคสองคุณก็เขียนเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งถ้าคุณจำเลขมาตราไม่ได้ข้อที่หนึ่งคุณก็ใส่ไปเลยว่ามันอะไรนะคะ ซึ่งอันนี้เราไม่แคร์อยู่แล้วเพราะเรายกเป็นข้อเป็นเรื่องนะคะแต่ถ้าคุณเขียนมาตราสมมติมาตราห้าสิบเก้า คุณเขียนมาตราห้าสิบเก้า คุณจะใช้วรรคสองคุณก็เขียนไปด้วยว่าวรรคสอง ว่าอย่างไง ตรงนี้เข้าใจไหมคะ ใช้วรรคไหนยกเฉพาะวรรคนั้นมาไม่จำเป็นต้องยกมาทั้งเรื่อง เนาะ อันนี้โอเคนะ ในส่วนของหลักกฎหมายแต่ถ้าคุณคิดว่ามันยาวไป ผมจำไม่ได้แค่จำตัวบทมันก็มากพออยู่แล้วมันก็เป็นปัญหามากพออยู่แล้วนะคะ ก็คุณไม่ต้องไม่จำเป็นต้องจำแพทเทิร์นก็ได้กรณีตามปัญหาไม่ต้องใส่ก็ได้คุณเขียนเลยว่าประมวลกฎหมาย ขออนุญาตย่อนะคะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนาะ วางหลักไว้ นะคะ ก็เลยว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์วางหลักไว้ดังต่อไปนี้แล้วก็เริ่มเหมือนกันค่ะมาตรา หรือข้อที่ เท่าไหร่ข้อที่หนึ่งสมมุติว่ามาข้อสอบข้อที่หนึ่งอ่ะมีเราใช้ทั้งหมดสามเรื่องคุณก็จะมีสามข้อถูกไหมคะ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามหรือถ้าคุณจำเลขมาตราได้คุณก็จะมีทั้งหมดสามมาตราถูกไหมคะคุณก็จะมีทั้งหมดสี่ย่อหน้าคือย่อหน้า เกริ่นนำ ตัวบทอันที่หนึ่งตัวบทที่สองตัวบทที่สามถูกไหมคะ เนาะ ก็คืออันนี้เป็นแพทเทิร์นสั้นๆแต่ถามว่าเรียกคะแนนได้ไหมก็ ห้าสิบ ห้าสิบนะในตัวของอาร์เมนถ้าสิบ ตัวบททั้งหมดถ้าคุณเขียนถูกหมดอาจจะได้สิบแต่ว่า ถ้ากรณีที่วินิจฉัยอะไรเงี้ยในส่วนของภาษาการเขียนเนี่ยอาจจะได้น้อยลงไปนะคะเพราะว่า เน้นย้ำว่าการเขียนตอบข้อสอบกฎหมายให้เน้นให้ใช้ภาษาที่สละสลวยเนาะซึ่งเป็นปัญหามากสำหรับผู้ชายนะคะซึ่งใช้ภาษาสละสลวยไม่เป็น รวมถึงตอนมัธยมปลายไม่ได้ตั้งใจเรียนวิชาภาษาไทย นะคะอันนี้ก็เป็นค่อนข้างจะเป็นปัญหาเนาะรวมถึงภาคปกติก็ก็มีปัญหาในส่วนนี้ด้วยนะคะไม่ไม่ไม่เป็นเฉพาะในส่วนของภาคอื่นๆเนาะอันนี้ในส่วนของส่วนที่หนึ่งหลักกฎหมายเข้าใจใช่ไหมคะ วิธีแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ถ้าคุณเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยบางคนอาจจะใช้ปปพ คุณย่อคำว่ามาตราคุณขี้เกียจเขียนคุณก็เขียนมจุดอันนี้ถ้าคุณเลคเชอร์โอเคนะคะแต่ถ้าสอบตอบข้อสอบกฎหมายปุ๊บหักคะแนน เนาะห้ามใช้คำย่อเด็ดขาด นะคะ กรณีตามปัญหานะคะมีประเด็นที่ต้องใช้ว่ายืดซึ่งตามปปพมจุดวางหลักว่านะคะอันนี้คุณไม่ต้องห่วงนะคะโดนหักแน่นอนนะคะแบบไม่ต้องสงสัยนะคะ เนาะส่วนนี้ใครมีใครไม่เข้าใจบ้างไหมคะส่วนแรก ให้จำแพทเทิร์นนี้ไว้นะคะคุณจะได้ไปเลยสิบคะแนนหรือแปดคะแนน เนาะ โอเคไหมคะข้างหลังได้ไหมคะ ค่ะมีนี่ห้องนี้มีสามคนนะคะ